คุณชัชชาติบอกว่าภาพรวมเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้เลวร้ายมากหรอก
ฮะ
ตนเองก็ไม่เถียงท่านสมคิดตรงนี้ แต่ว่าเศรษฐกิจแล้วก็รายได้ไม่ได้สร้าง ไม่ได้มีการกระจายไปสู่คนระดับกลางแล้วก็ระดับล่าง หากว่าคุณสมคิดไปเดินที่ตลาดถามพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่มีเงินเขาไม่มีกินภาพรวมเนี่ยนะครับก็ไปได้แต่ว่าเงินอยู่ข้างบนหมด ทุกคนเนี่ยรู้จุดนี้ว่าเงินเนี่ยไม่กระจายลงมา ดังนั้นหัวใจก็คือว่าจะต้องมีการกระจายเพื่อให้เงินหมุนอยู่ในประเทศ สิ่งที่เพื่อไทยจะดำเนินการก็คือเข้าไปดูฐานรากหนุนหมุนเศรษฐกิจ ระดับย่อยนะครับ แล้วก็ดูคนเล็กคนน้อยด้วย ทีนี้ อย่างไรก็ตามรัฐบาลควรที่จะมุ่งเตรียมการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม กกต.เองก็สำคัญ หากว่าการเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมเคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน ความเชื่อมั่นก็จะกลับมา ซึ่งก็จะทำให้ฟันเฟืองเศรษฐกิจเนี่ยหมุนและการลงทุนก็จะกลับเข้ามาด้วยครับ
ครับนะฮะส่วนกรณีที่คุณสมคิดนะครับระบุว่านักการเมืองพูดว่าเศรษฐกิจไม่ดีทำให้ต่างชาติขาดความเชื่อมั่นนั้นนะฮะอาจารย์ชัชชาติกล่าวว่าความมั่นใจไม่เกี่ยวกับสิ่งที่นักการเมืองพูดแต่นักลงทุนเห็นข้อเท็จจริงและเป็นปัจจัยอื่นเช่นรัฐบาลไม่ได้มาจากประชาธิปไตยออกกฎหมายอะไรก็ได้มีมาตรา 44 ทำให้นักลงทุนต่างหากเนี่ยไม่มั่นใจกฎหมายที่อาจริดรอนสิทธิเขาโดยไม่มีที่มาที่ไปมันมีบรรยากาศตรงนี้อย่ามาอ้างว่านักการเมืองพูดเพราะนักลงทุนมีข้อมูลของเขาและจะไม่ฟังนักการเมืองพูดนะ
ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของที่ นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ในช่วงนี้ แล้วก็อาจจะเป็นการสร้างความได้เปรียบให้กับพรรคพลังประชารัฐนะครับ อันนี้คุณชัชชาติบอกว่าก็อยู่ในวิจารณญาณของพลเอกประยุทธ์ แต่ว่าวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นเอกสารการเกณฑ์คนไปรับท่านนายกเป็นหมื่นคนเลย อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ ก็เลยขอให้ ทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยฮะลงพื้นที่ไปเน้นเรื่องการแก้ปัญหาให้กับประชาชน ไม่ใช่หวังคะแนนเสียงเพราะว่าเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติใช้ทรัพยากรของชาติในการหาเสียง
ครับ
หากเป็นเช่นนั้นเนี่ยคนไทยเขารับไม่ได้ แล้วก็จะสะท้อนมาในวันเลือกตั้งแน่นอนครับ
นะส่วนการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 17 มีนาที่บางเขตมี ผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าถึง 60,000 กว่าคนนั้นนะฮะอาจารย์ชัชชาติกล่าวว่ากกต.ต้องเข้ามากำกับดูแลการเลือกตั้งในส่วนนี้ให้ชัดอย่ามัวไปทำเรื่องที่ไม่สำคัญวันนี้เรื่องเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นเรื่องใหญ่เพราะมีคนลงทะเบียนถึง2ล้านกว่าคนกกต.จะเก็บบัตรอย่างไรเพื่อให้ทุกคนมั่นใจหน้าที่หลักของกกต.คือสร้างความโปร่งใสในการเลือกตั้งหากทำดีก็จะมีคนส่งเสริมและอยากให้กกต.เร่งพิจารณาสถานะของพลเอกประยุทธ์ด้วยเพราะเร่งเรื่องอื่น เนี่ยนะครับได้นะเรื่องนี้ก็ควรทำหากมีปัญหาขึ้นมาแล้วประชาชนลงคะแนนไปแล้วจะทำอย่างไรควรดำเนินการเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนการเลือกตั้งล่วงหน้านะ
ครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่พูดถึงก็คือเรื่องของปัญหามอเตอร์ไซค์รับจ้างมีปัญหากับ Grab Bike อะไรแบบนี้เนี่ยนะคุณชัชชาติก็มองแบบนี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ อะไรที่ไม่ยุติธรรมกันก็ต้องแก้ไขผ่านเรื่องของข้อกฎหมายนะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่มีกฎหมายควบคุมหลายอย่าง แต่ว่าคนขับ Grab สบายเนี่ยมันก็ไม่เกิดความยุติธรรม เพราะฉะนั้นก็จะนำไปสู่ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ เพราะฉะนั้นจะเร่งดูเรื่องข้อกฎหมาย หากว่ามีอำนาจได้เป็นรัฐบาลนะครับลองฟังเสียงคุณชัชชาติดูครับ
ผมว่าปัญหาเศรษฐกิจไทยมันเป็นสองแบบนะคือในภาพรวมมันก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะคือโต 3.4% โอเคนี่ไม่ได้เถียงท่านในแง่ macro แต่ในแง่ว่าการกระจายลงมาสู่ระดับกลางระดับล่างเนี่ยมันไม่ได้เพราะถ้าเกิดท่านลงไปเดินตลาดไปถามพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาไม่มีจะกินกัน นั้นในภาพรวมมันไปได้แต่เงินมาอยู่ที่ไหนมาอยู่ข้างบนหมดแล้วมันแข็งบนอ่อนล่างนั่นนี่คือทุกคนรู้ฮะทุกคนรู้ว่าตัวเลขภาพรวมมันไปได้แต่มันกระจุกที่บางกลุ่มมันไม่ได้กระจายลงมาข้างล่างนั่นผมว่าอันนี้ผมว่าทุกคนก็ถ้าลงไปสัมผัสประชาชนจะเห็น ก็คงไม่ต้องเป็นข้อถกเถียงทุกคนที่ลงพื้นที่จะเห็นนะ ที่ได้ไปเจอประชาชนจริงๆนั่นผมว่าหัวใจคือการกระจายลงไปสู่คนกลางคนล่างเพื่อให้เงินมันหมุนอยู่ในประเทศปัจจุบันมันกระจุกอยู่ด้านบนนั้นภาพรวมอาจจะดูดีแต่ข้างในมันไม่ดีมันแข็งบนแล้วมันอ่อนล่างครับ
อืมครับ
นะฮะ
ก็ต้องให้ อาจารย์ชัชชาติสอนมวยไป
ใช่ไหม
นะคือมันจะดูยังไงอ่ะคนหนึ่งก็พบปะนักลงทุนเดินให้
อา
อ่า
สัมภาษณ์บอกอย่างหนึ่งแต่
ครับ ครับ
อ่า
คนเขาเดินตลาดทุกวันตอนเนี้ย
อา
อืม
แม้ถ้าคนเดินตลาดเขาบอกว่ามันไม่ดีอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
เออ
ก็มันเป็นเศรษฐกิจทั้งสองส่วนนะจะเชื่อมยังไงให้มัน
อ่า
อืม
ให้เกิดประโยชน์ทั้งในสองมิติใช่
นี่ไง
ใช่ครับ
ไหมฮะ
ใช่ไหมแต่ชอบตอนแกโยนเด็กเมื่อกี้มากเลยนะ
นะ
นะฮะกลัวเด็กลอยไปแล้วฮะ
โอ้ถ้าผมว่า ถ้าเป็นนักการเมืองคนอื่นนะพ่อแม่คงไม่ให้มาเล่นอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อยู่ในมือคุณชัชชาตินี่อาจจะ
แข็งแกร่งไง
ดูมั่นใจหน่อยจริงๆก็
ใช่ไหม
เออ
ไม่ได้โยนเด็กลอยเอง
อ๋อแค่แตะนิดหน่อย
นะฮะ คือมุกเล่นกับคุณชัชชาติมันตลกไง
ใช่ไหม
มันพูดตรงมันไม่ใช่เรื่องการเมืองอ่ะ
เออ ครับ
อืม
คือพอพูดกันต่อลงคนไม่ชอบทักษิณเขาก็ขำอ่ะนะ
อืม
อ่า
ฮะคือเป็นใครที่แบบโอเค
นะครับ
นะ
สุดแล้วเป็น safe zone สุดแล้ว
เอาก็เมื่อวานไงพี่ที่
เออ
ฮะ
เราจะเจอท่านแล้วเราถ่ายภาพไงมือผมสั่นอ่ะท่านบอกมือ
อ่า อ่า
อ๋อ
สั่นเหรอ
อ่า
คว้าโทรศัพท์ไปถ่ายให้เลยโอ้โห
อ่า
อ๋อ
แข็งแกร่งมาก
โทรศัพท์มันลอยไปเองเปล่า
แข็งแกร่งมาก
นะ
จำไม่เลย
มีแต่คนถามว่าโทรศัพท์แหลกไหม
<laughs> พังหรือเปล่านะ
ใช่
อะนะครับ